น่าว่าบ่ อดตาย
มันนี้ได้เทียนแดง
ได้แค่ไหน
เส้นแดงงามเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ
มันนี้ได้เทียนแดงพี่น้อง
แดงขึ้นกันเด้อได้มากก็ได้
ผูกเนียนๆ ผูกบนเนี่ยมันหลุด
<laughs>
งานตัว หายใจออกคือเก่ากับบ่ตายแหละคันผูกบ่แน่น เตตัสสะภวตุเตสยมังคลานินาลกิลิงกัจจวละอติมัตตปุตังทาวกิจักขมัสนีวสุตาลุนันตัง เมตตัมปุเตกวิจินาจิตวะมุนินโทตันติตตะภวตุเตสยมังคลานิอุกิตตกัตตมติหัตตสุตาลุนันตังทวันติโยสนะปะทังคุริมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวะมุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิกัตตวานะกัตตมุตตลังอิวะกปินิยจินจายโตตวัจนังสนกายมัตเตสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตเกตุวาตาปิโลปิตมนะอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานินันโทปนันตปุตตกังวิปุตังมหิติกุเตนะเตระพุทธเตนะสมาปยันโตอิตุปเตสวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิทุกาหติติปุตตเกนะสุตตะหตังพระมังวิสุทธิตุติมิติภกาวิตานังญาณคเตนะวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยมังคลานิเอตาปิพุทธตยมังคลาอัฏฐกาตายวาจโนทินะทิเนสละเตมตันตีมิตวานาเนกวิวิตานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอภิกมายนโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโรหิตายตปปานินะโปริสวะปรมิสปปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะตัจวะเสนะโหตุเตสยมังคะลังชะยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยตุสยมังคะเลอปราชิตปลังเกทีเตปตวิโปกริอภิเสเกตปพุทธานาอากปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุโตจาสุยิตังพรหมจาริสุปรักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปรักขินังปรักขินังมโนกัมมังปานิติเตปรักขินาปรักขินานิกัตวานรบันตติปทักขิเน ได้แล้วเด่น สวยมาก
ผ่านไปครับผม
สวยมากสวยมากได้เลยตัว เป็นตัวที่ตั้งใจ ตัวนี้เป็นตัวที่ตั้งใจมาก ไม่ได้คิดเองหรอกว่า คือมันไปตาม ตามเพื่อนนั่น แน่นอน ตามเพื่อน ตั้งใจที่จะ ให้เป็นตัวนี้ตัวนั้น ขอเพิ่นเป็นให้เพิ่นให้ก็เอาเท่านั้น หรือว่าสวยจริงๆ จบเดียว เป็นตัวให้เลย ขนลุกไหมพ่อไหว
โอ้ครับผม
อืม
โอ้ขนปูไหม
อ
ลุกขึ้นไปหมดเลยื
ม ขนลุกหนักพี่น้อง
พูดนะ
ครับ
สันทีรี ขนหัวก็ลุกขนแขนก็ลุก ขนคิ้งน่ะลุก
อืม
บ่แม่นลุกก็ผม เป็นบ่เอา เป็น ปิ้นไปใส่กับตัวเก่าเด้อนี่เด้อ เป็นไปปิ้นเป็นไหนก็ตัวเก่า แต่ว่าอยู่ อยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ ไปตัวแรก
เอากับเพิ่นต้องให้ปิ้นอย่างที่ละ คือความเห็น บนยาวแบบตัวสูง กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตธรรมะกตเมธรรมะกต กุศลายสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหกตังญาณสัมปยุตตัง
ดูตัวที่สองไปด้วยกัน
รูปาลมนังวาสัทธาลมนังวาคันธาลมนังวาละสาลมนังวาโพธัพพาลมนังวาธัมมาลมนังวายังยังวาปนาลาปตัสสมิงสมเยตัสโสโหติอวิเกโป ได้ละ ไว้เด้อ
อืม
ให้เขาเดี๋ยว โอ้โห ตัวว่าไง ตัวว่าไง
พี่น้อง ตัวที่สองได้มาแล้ว
บัดที่ได้ได้ง่ายๆนี่ครับ
อืม
ว่าไง
คือเขา จังดิน เป็นมาเขียนแดงโอ
โอ้้ตัวที่สอง
ซื้อมาไว้เป็น
ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ
ตัวที่สองงาม
ซื้อมาไว้สองสองสองสัปดาห์
อ่า เพราะว่างวดแรกเป็นเป็นเทียนแดงที่ใช้งวดแรกเนาะ
ครับ
มาแรกที่ใส่เส้นแดง
ครับผม
ไปซอกหา
<coughs> สุดแล้วเขาใส่เส้นเหลืองเนาะ
ครับผม
ซอกหาว่ามันเขียนเหลี่ยงหั่นล่ะเอ้า
อืม
คือมีเขียนแดง
ได้มา
งามเหล็กงามครับพี่น้อง
ได้มา โดย
ในหน้าเดี๋ยวพวกพวกตันสั่งในหน้า
บังเอิญเนี่ยพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องเลย
อยากเป็นคนนะเพราะว่าผู้ฮ้องหลาย
แป๊บเดียวได้
ครับ
บ่อัน
สองตัวผ่านไป
ไหลเลือดเลยที
จะเป็นคนเพราะว่าบ่
อืม
ลงน้ำได้ก็ไหลเลย
บ่ยาหลายบ่ยาหลาย
ครับผม
อืม
ตัวที่สาม
ตัวที่สามไปที่ไป มาตัวที่สามสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ
มาลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันพี่น้อง
เพราะมันเสือก
กรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิคเมจตะโกอุตุจตุหุตุจตุวโจจัตตโมตุอนะติมานิสันตุสโกจสุปโลจะอปจิตโตจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอปกะโปกุเลสุอนันุกิโตนะจะกุทังสมาจเรกิติเยนเวนโยปะเลอุปวัชยงสุขิโนวาเกมิโนโหตุสัพเพสัตตาปวันตุสุขิตตาเยเกจิปานปุตตจิตตสาวาตาวลาวาอนวเสตาติกาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสกาอนุกตุลาติตาวาเยจะอติตาเย
โอ้เร็วครับ
ปาโทษ
ครับผม โอ้ที่จริงตัวแรกได้แล้วแม่นตัวตัวแรก บาดนี้เพิ่นมาวน
เขาเดียวคนละสวดเป็นกัน
อืม
คาถาตรงนี้
ครับ
สวดจบแต่ที่เลข
พี่น้องเนาะ
งามปัญญางามปัญญา
ได้อีกแล้ว
งามว่ามันเฮ็ด
โอ
มัน
้
มาติดมามาง่ายๆยิ่งมา
เฮ็ดเอา
<laughs>
เป็นถูกเป็นมักเห็นเด็ก
โอ้ คนมักเส้นแดง
อืมพี่น้องเอา
เสือกแดงมักเส้นแดงเนาะ
ได้ครบสามตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
รวดเร็วทันใจครับพี่น้อง
มื้อนี้ได้
ครับผม
วันนี้
ปีใหม่ไทยเนาะ
ครับผมปีใหม่ไทยเพิ่นให้เร็ว
ตั้งใจขอตั้งใจขอโง่โง่ออกปาก
เพิ่นอาจ
ได้สามตัว
อืม
ใช่เป็นตรง เป็นเลขเบิ้ลเลยครับเด้อ เป็นเลขเบิ้ลเลขเลขหาง
อืม ก็รอ ว่า
เลขเบิ้ลเลข
พิจารณาเบิ่งว่า
เลขหาง
จะ
เลข
เป็นตัวไหนเนาะตรงใจพ่อแม่พี่น้องบ่ เห็นเป็นตัวไหนพี่น้อง
ยาตัวนี้ นี่สามเดือนมา
แม่นครับ
พอแล้วเนาะ
สำหรับปูหูอยู่นะ
โอ้เหลือเนาะเพราะว่าโว้กันว่าบ่เอาเป็นชื่อเดียว
สำหรับปูหูเป็นหมู่บ้าน
โอ้งามเลยครับงามงามงาม สรุปเด้อ เจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
เป็นได้แค่เจ็ดเจ็ดห้าและเจ็ดเจ็ดสอง
แมนให้เจ็ดเจ็ดห้าและเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
แต่ตัวตรงคือเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
ตัวตัวกันคือเจ็ดเจ็ดสอง
ครับ
สองตัวกะ เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด
ครับ
อืม
เอามื้อนี้ลงให้เบิดสองตัว
นะ เป็นให้ไว้นี่
อืม
บ่ได้ขัดข้องเลยบ่บ่มี แบบว่า อันนั้นเลย
ห้า
ตัวนี้จะยาให้ไหมยาให้หนาๆจังเลย
สอง
บ่ยาดอก เอาให้เพิ่นออก แคบเพิ่นออกแคบเพิ่นบ่ แคบเพิ่นบ่เกลี้ยง
ให้ง่ายๆครับงวด
ให้ง่ายๆเลย ขอขอตรงๆขอ
ให้เด้อเพิ่นว่าซั่นติ
เพิ่นว่าปู่หูอยู่เพิ่นว่า
ตรงๆให้ง่ายๆแล้วก็
เพิ่นว่าผู้รู้
ให้เป็น
แม่นแม่นบ่ล่ะผมถาม
อืม
ถามเพิ่น เป็นตัวใดน้อ ปู่เพิ่นหูอยู่ดอกหูแต่หมู่บ้าน
ปาโธ่เพิ่นว่าบ่ฮู้กันแตะวัน
อืมแม่น ตัวเดียวกับปู่วานบ่
ครับ
แม่นเป็นตัวเดียวที่ปู่ว่าให้ฟังบ่สวยนะเออ
น่าน่าจะแม่นครับแม่นครับแม่น
ปู่ว่าให้ฟังบ่สวย
อืม
ก็แลให้มันจักใบนี่
โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจิบครับได้ได้ครับ
เขียนให้จักใบนี่ ก็บ่ได้หยังนำ
สวยเลยเลขสวยอยู่
ครับ
จังบ่ลืมเนาะ
เลขสวยมาก
ครับ
อืมจังบ่ลืม
ผมจำบ่ลืม
อืม
แม่นคือสิบ่มีนางรำดอกติบัดนี้
<laughs>
บ่ได้ล้ำเหมือนบ่ได้ล้ำ
โอ้ยว่าบ่หันนางรำมาพาติ
นางรำมาไปนำนางรำอาลาดสูงแขนข่อยได้แล่นเลยข่อย
ล้ำบ่พา บ่ได้ล้ำบ่ได้ล้ำ
อ่าครับเอฟ
ก็ได้
ซี ครับ
ได้เก้าศูนย์แล้วไปนั่งน้ำลำ
แคปหน้าจอไปครับไปเห็นชัดเจนมาเนาะ เอฟ ซี นะครับผม
วันเขาจะได้กัน
อืมบัดที่ได้ง่ายๆยังวะ
ไหลไปเป็นให้เลย
บ่ยาก ครับไหลเป็นเป็นเป็น
แม่น
เป็นปัดไป
ตัวนี้เป็นแต่ที่แรกตั้งแต่ตัวนั้นเป็นก่อน
ขึ้นไวเป็นแต่ที่แรกมันได้ว่าเลขหาเลข
ตัวนี้ก็เป็นที่ตัวที่สอง
อืม
อ่าปัดว่า
บัดนี้เลยมาเฮ็ดใหม่แม่นบ่บัดนี้
เออไม่เห็นไปก็เป็นตัวเก่าอีกนะ
ไม่เฮ็ดเป็นตัวเก่าอีก
อืม
อืมที่จริงได้เจ็ดหามาแต่ที่แรกแล้ว
อืมแม่นอยู่แต่ก็มั่งได้ตัวนี้
อืม อืม แต่ว่าจะลืมเด้อเจ็ดกับ มันเป็นหนึ่งได้ข้างหน้า
เลขลงที่แรกจะเป็นเลขห้าเนี่ย
อืม
น้ำตามันจะลงอะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ เพิ่นเลยแตกกัน
ครับ
อืม
แตกกันเพิ่นเลยมาให้เป็นตัวนี้
ครับ
อ่าตก แตกกันมันมันบ่เลี้ยงกัน
สิขอแต่ว่าตรงนี้
อ่า
ที่จริงเป็นห้าที่ตัวแรก
เพิ่นมาเพิ่นมาเขียนแดงโอ้
ครับผม เป็นหาโดดมาเป็นตัวนี้
แม่นเพิ่นมาเห็นแดง
มักเทียนแดงเนาะ
โอ้หยอดลงไหลลืดหลดหยอดลงยามใดไหลลืดหลด
อืม เนาะอืม ครับอืม
เพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่
อืมอย่าว่าว่าในแล้ว
อ่า
สำหรับเด็กตัวนี้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับที่ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี ส่งมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเอ้ยที่ครับ เป็น
พ่อหยิบเมียดมา
ครับ
ผม ผ้าขาวไม่มีครับผม เอฟ ซี ครับ ไม่ได้เอาผ้าขาวมาด้วยเลยเอาถาดมานะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ เห็นแล้วไปแคปหน้าจอไปดูได้นะครับ เอฟ ซี ครับผม